สวัสดีจ้าพี่น้อง ที่แรกออกไปแล้วพี่น้องมาที่นี่ ลืมผ้าห่ม ก็เลยได้กลับเขามาเอาผ้าห่ม มาที่นี่อ้ายเพื่อนก็มาบิวอินตู้พอดีเนาะ
ไอ้แค่ได้ดับรถบอละชาติแบบไป
ดับอยู่ เฮ้ย <laughs> มานั่งมาคลิปเจ้าของเดี๋ยวดิ
มาเบิ่งในนี่มันได้ยอดวิวบ่ ไม่ว่าถ่าย
มันก็ต้องลงซื้อหรือเปล่า มันก็ต้องลงซื้อเขาใส่
ไปไปไป เร็วเร็ว
<laughs> เสนอหน้าอีหลีบักเตียดิ
ไป อันค่าใช้จ่ายที่เหลือนี้ได้ไหมครับเฮ็ดแล้วหรือว่าเข้าใจ
มันเป็นคลิปดีปตีลังกาแล้วนะ <laughs> คลิปดีแล้วตีลังกาแล้วนะ
วางข้างในนี่ครับที่มันจะบ่เสีย
อืมมา built-in แล้ว built-in ก็คือ built-in ตรงนี้บ่ ตรงนี้ โซนไหนเนี่ยฮาม
ก็ตรงตรงเอว
นี่เหรอ
เนี่ย
อ๋อเป็นโซนนี้เนาะพี่น้อง built-in
เปิดประตูไว้ไง
มึงได้พูด
นางกูซื้อคือเนาะ
นี่พี่น้องทายแล้วก็
เอาแม่ พ่อ
นี่แล้วก็มานั่งมึง
ฉันไม่ได้ออกโทรทัศน์
เออ
ก็เป็นดาราบ่นี่
คนดังก็ดิ คนดังก็ดิ คนดังก็ดิเดี๋ยว
คือปกติเจ้าของโทรทัศน์นี่
เออหาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เอียงเกาะ
ฮะ หันมา เออ
ไอ้เจ้าของกับมึงเจ้าของอีกวันนี้โอ้ย ขี่กลับไปมาเลยนะขี่ไปเลยนะครับไม่เมียต้องกลับมาเอาอยู่คันเขา
ขี่ไป สิหอยบ้านนาคำกลางแล้ว คันสิบ่มาเอามันกะ สองเดือนกว่าพุ่นเนาะกว่าสิได้มาบ้าน เพราะว่าไป ลังหม่อง ไปพักบางรีสอร์ทก็คือเป็นผ้าห่มบาง ก็เลยต้องเอาตัวน้อยไปไว้นำ
น่าเห็นแบบงาม อันนี้เขาจะได้เอาออกเป็นบน
บ่ไม่ต้องบอก
เขาเฮ็ดทับไปเลยบ่
หามเพิ่นเลยแม่นบอก
มันเป็นบัวของมันแล้วข้างหลังมันก็ต้องห้างไว้
อืม
แต่มันติดผนังไว้ก็ได้
แม่นเพื่อให้เพิ่นเฮ็ดติดสะพานมาเด้
ติดผนังติดผนังไอ้มันแก้เอาไม่ยากบัวนะ
เดี๋ยวต้องถามเพิ่นก่อน
ตั้งแต่เก่าบ่เกี่ยวนะ
ใช้เฮ็ดจั่งใดใช้แบบ อืม ประมาณนี้พี่น้อง
เนี่ยสั่น
อ๋อ โอ้สวยสวย
นี่เด็กแบบเต็ม
อืมอืม
นี่เดี๋ยวประตูงานเฮา
ถูกน้ำนี่เลย
อ๋ออันนี้คือเขาอันนี้ให้เลยแม่นบ่
เออ ออกแบบให้วัดเอาเลย
ทีนี้น่าจะได้ออกออกก็ได้มาติด
อันนี้คือหยัง
เป็นไง
อ๋อเป็นโค้งซื่อ
เป็นโครงสร้าง
ๆเออเออ
ไม่รู้เลยสิมองข้างหน้าอยู่วันนี้ค่าใช้จ่าย
อะไรนะ
ข้างหน้านี่ค่าใช้จ่ายเห็นแบบนี้
ข้างในเลยเหรอ
เออ
ค่าใช้จ่ายที่เหลือบ่จักบาทนี่
บ่มีลง
นี่บอก
เออ
อืมเอาบ่มี ไม่มี บ่มีบอก
มีแต่โทรศัพท์นะ แสดงว่าสิใหญ่เติบว่ามันหลายอันอยู่ดิ แม่แม่ของเฮา
สองมือของเราแล้วล่ะ
สองมือแล้ว ไอ้แล้วพากันอยู่ไสนี่ มาได้ไสนี่ไอ้ อุดร
บ่ไกล เพิ่นก็สิหานอนนี่ตัวเดี๋ยวรีสอร์ทนี่ตัวมื้อนี้
กสิหานอนรีสอร์ทตรงนี้
พี่คนใดที่พักหรอบอก
อ๋อบริษัทอยู่อยู่ไส อ๋อใครอยู่ใครอยู่
เป็นจังไดกัน
เพราะว่าสองมือแล้วเนาะแล้วก็ต้องหาพักตรงนี้แต่ว่าของอ้ายแล้วไปนอนบริษัทก็คืออยู่ในเมืองสกลตัวเมืองสกล
โอ้กลับไปนอนอยู่บริษัท
แม่นแต่ว่าจริงๆแล้วอยู่อุดร เออ
เอาตัวไม่เหยียดเจ้าของ
อันนี้อันนี้ถึงสัมภาษณ์เนี่ยอันนี้ถึงสัมภาษณ์พี่น้อง เออ ว่ากันดังเบิ่งกันแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเจ้าหน่อยไปอัน มีน้ำเปล่าอยู่เอามาเป็น น้ำหนึ่ง ซื้อน้ำมาให้
ลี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  ตอนไหนวะ <laughs> ตอนนี้หรือเปล่า เออ
ตอน เพราะว่าเขาได้พร้อม
เบิ่งเราไปรักเบิ่งเรายังอยากหัว
เอาลง
ว่าเมื่อไรแม่ไปเศร้าถึงตกมือแล้วกูก็เจอจะตกใจอันเนาะ
คันเอาเสียงคือดังๆนี่เสียงยาห้องไอ้พี่น้อง
ตอนไหน
เออดีดีดี ดีเบิ่งเบิ่ง
ตอนเที่ยง
อันนี้คือสัมภาษณ์กันอยู่เลย
ตอนเที่ยง
นี่ละตอนนี้ละ
เอาอย่าเพิ่งไปต้องไปเที่ยว
สัมภาษณ์กันอยู่
นี่ละนี่ละ แล้วมันน่ะอันท้ายอยู่มันจะได้ เห็นภาพนี่แหละ
ไม่เห็นภาพ
เห็นภาพแคบลงเลยล่ะ
มันอะปิดกล่องพอดี
เอาเรียกว่าเอาแล้วกัน
ก็ยังจะไปตัดแล้วคลิปเดียวอยู่เลย
ตอนเที่ยง
ไปนั่งเบิ่งกินเขาอยู่กับหัว
พวกมาได้แม่กันยังรู้เนาะเนี่ย
ได้ยินแต่เสียงแก๊กตึงกับลังสีลูกตีแล้วกาหงายทวนเลยโอ้ยนะใครแต่หัวบ่ลง
มุนแบบบังเลย
แม่ดูกูนั่ง เรียกว่าแอบไปที่ไปแค่ไปนั่ง
ตอนที่พ่อนางเลยมาแจกเลย
ร้านก็ไม่ได้ย่างว่ามาสิมาดึงอาขึ้นได้ย่างมาเบิ่งโต๊ะโต๊ะเป็นอีหยังไร
แล้วก็ไม่ได้เป็นอาหาร
ตายตายตาย สำหรับพี่น้องใส่คลิปนี้แค่กระสิฝากไว้สักนิดคลิปหน้าพอกันไหมจ้า